สวัสดีทุกคนมาพบกับกินเบอร์เกอร์กับบูมเย
เย้
้
โหดีอ่ะ ดีจัดเลยอ่ะ
แล้วมัน powerful มากเลยรสชาติอ่ะมันแบบเต็มมากเลยนะ
อืม
เริ่ม
มันแบบ มีความสุขใช่ป่ะ
นั่นใช่
นี่คือเวลาอร่อยอ่ะจะอยู่เงียบๆใช่ป่ะ
เบคอนเข้า
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังแห่งหนึ่ง
ใช่แล้ว
ในย่านทองหล่อนั่นคือ
อืม
Beast and Butter Burger and Beer ถ้าเกิดใครเป็นคนเชียงใหม่น่าจะเคยเห็นโลโก้ของร้านนี้มาบ้างนะเพราะว่าร้านนี้เป็นเจ้าของเดียวกันกับ Beast Burger ซึ่งเป็นเบอร์เกอร์ที่ดังมากอยู่เชียงใหม่
บิสเบอร์เกอร์ใช่ นิมาน
ไปกินมา2รอบแล้วตอนที่เขามาเปิดร้านที่กรุงเทพเนี่ยก็รู้สึกว่าดีจังเราจะได้ไม่ต้องบินไปถึงเชียงใหม่ไปกินแล้วแอบเล่าให้ฟังนิดนึงคือพอดีว่าเจ้าของร้านเป็นเพื่อนบูมเขาเรียนรุ่นเดียวกับเจ
รู้จักกันอ๋อ
ใช่เราก็เห็น passion ในเบอร์เกอร์เขามาตั้งแต่แบบสมัยนู้นแล้ว inspiration ของเขาเริ่มมาจากว่าเขาไปกินร้านชื่อ Daniel Tiger เป็นร้านเบอร์เกอร์ดังๆอยู่โซนสุขุมวิทนี่เหมือนกันแล้ว Daniel Tiger มันเป็น food truck
อืม
เขาบอกว่าเขาชอบมากเขาก็เอาทำ food truck บ้างเป็น Beast Burger แต่ไปเปิดเชียงใหม่จะได้ไม่ชนกันตลาดจะได้ไม่ชนกันแล้วพอทำ food truck มันก็ success มากแล้วมันก็เลยเปิดเป็นร้าน
เปิดเป็นร้าน
แล้วก็ขยายต่อมาจนมาถึงที่นี่จะบอกว่าก่อนหน้านี้เราเคยถ่าย Cast Iron Burger House ก็เจ้าของเดียวกัน
อืม อืม
อืม
จำได้ไหมเอ้ยไม่ได้มานี่วันนั้นยังไม่ได้มายังไม่เคยยังไม่ได้มากินตอนนั้นยังไม่ได้มากิน
พอจำได้ไหมจำได้ไหมก็เลยแบบอืม แต่กินไปกินที่เชียงใหม่เออ
ก็เป็นเจ้าของร้านเดียวกันแล้วก็รู้สึกประทับใจในฝีมือมากๆแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่รู้ว่าเบอร์เกอร์ที่ดีควรจะเป็นยังไงอ่ะดังนั้น ก็เลยมาเป็นร้านนี้แต่ concept ของ Beast and Butter Burger and Beer เนี่ยมันจะเหมือนกับไม่ได้เป็นแค่ร้านเบอร์เกอร์ละมีความเป็น dining เพิ่มขึ้นมานิดนึง
ที่เป็นที่ hang out ได้
มีพวกเครื่องดื่มด้วยเพราะมันอยู่โซนทองหล่อ
ใช่ ทองหล่อแล้ว
ร้านตั้งอยู่ทองหล่อซอย10เลยดังนั้นตรงนี้ก็เป็นแบบ
อืม
night life อยู่แล้วนะ
อืม
นอกจากมีพวกเครื่องดื่มมีเบอร์เกอร์เขาก็มีเมนูพวกแบบมีสลัดมีแบบ appetizer มีอะไรอย่างนี้ที่มันเพิ่มเติมมาด้วยใช่
ของกินเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมีสเต็กมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะเออ
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกิน ของอร่อยกัน
quick lunch ป่ะสรุป
คุยกันปะ
ก็
quick ไหม
ไม่รู้ว่า quick เปล่า เมนูเยอะเหลือเกิน
<laughs>
ตอนแรกก็คุยกันว่าเอ้ยมาแบบถ่ายง่ายๆไหมเพราะว่าเย็นนี้มีกินอีกร้านหนึ่ง
เออ เออ
ปรากฏว่าโอ้ก็สั่งกันเยอะอยู่
เออ
Appetizer เราวันนี้แม่งโคตรเด็กอ้วนเลยว่ะเอาจริงๆ
ของท่าน
โอ
ล้วน้
ทอดชีส
ที่อยู่ตรงหน้าเรานะฮะมีหลายอย่างมากเลยขอเริ่มจาก มุมนี้ก่อนอันนี้เป็น truffle fry ป่ะแล้วก็มีอันนี้คือข้าวโพดทอด spice corn ribs
ๆอ่าซี่โครง
แล้วก็มี mac and cheese
ฮาลาเปโยด้วย
ใส่ฮาลาปิโยด้วยแล้วก็ curly fry
ใช่แล้ว
รู้เลยพี่บอมสั่งเนี่ย curly fry
แน่นอนอันเนี้ย
นะ
จะกิน
นี่พี่บอมก็สั่งชัวร์
ใช่
<laughs> อันนี้นันชอบ
เหรอ
อันนู้นพี่บอมก็สั่ง
นันชอบกินทรัฟเฟิลเหรอ
ใช่เราชอบกินทัฟเฟิล
ยังไม่หมด
มี tater tot ด้วย
ไม่หมด
ของเด็ด ของบีสเบอร์เกอร์
tater tot
ต้อง Tater Tot
เอ้ย รู้ได้ไงเขาไม่ได้ซื้อแมคโครมาละทอดให้เรากิน
<laughs> น่าจะเป็นยังไง
โอ้โหโคตรร้อนร้อนร้อน
ไม่แต่ Tater Tot กินที่ไหนก็อร่อย
อืม
อืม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 
เดี๋ยวเรากินไปเลยนะใครชอบอะไรเราก็พูดอันนั้น
มันไม่น่าต้องรีวิวไหมเนี่ย ต้องรีวิวอ่ะ
สิ่งพวกนี้เหรอ
อืม
มันตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
พี่น็อตกับพี่ชมพู่บอกว่าอะไรนะ
พี่น็อตกับพี่ชมพู่บอกว่า คนเราไม่ควรกินของทอดแต่เราก็มีเยอะอยู่ แป้งนี้กินให้น้อย นี่ก็เยอะอยู่
แล้วก็ dressing ส่วนใหญ่ก็เป็น olive oil coconut oil
อยากชิมไปเนี่ย
แต่แม่ชมเคยบอกว่า เวลาปรุงข้าวให้ลูกอ่ะต้องปรุงให้อร่อยเด็กถึงจะกิน
ปรุงให้อร่อยนี่อาจจะไม่ได้แปลว่าหนักเกลือ
ให้มีรสชาติอ่ะปรุงให้มีรสชาติอ่ะ
อืม
ใส่ MSG
ไม่ ไม่เราอันนี้เราอร่อยเราไง
อะไรอร่อย Mac and Cheese
ฮาลาเปโญเบคอน jalapeño mac and cheese
เหรอ
ดีมาก
ดูดิ
ดีมากจริง
โอ้โห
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 ๆสั่งเลย
สั่งเลย
ใช่ใครมาสั่งเลย
ไม่ร้อนหรอ
ไม่ร้อน
เนาะ
อร่อย
มันเป็นกลิ่นเฉยๆอะ
ฮาลาปิโยเหมือนแตงกวาดองเลยแต่เผ็ดนิดเดียวปลายลิ้นไม่ได้แบบเผ็ดเยอะร้านนี้เป็นร้านที่เขาทำฮาลาปิโยได้ดีนะ
อืม
ดีเนาะ
อื
บูมว่าคือจริงๆเขาคงแบบบูมไม่รู้ว่าเขาดองเองหรือเปล่านะแต่ว่าบูมรู้สึกว่าเขาเลือกใส่ได้ถูกต้อง
ม
อร่อยไหมนัน
อืม อร่อย
อร่อย
มันกำลังจะเลี่ยนแล้วมันมีฮาลาเปโญมา ตัด
เป็นคำอธิบายที่ถูกต้อง
มันก็เลยสามารถกินให้หมดจานได้
อืมอืม
โอ้ยนี่อร่อยเป็นไฟรายทอดดีมากเลยอ่ะ
เป็นฟรายทอดมันทอดดีหรือทอดไม่ดีต่างกันยังไง
ยมกับไม่ยมกรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ยป่ะ
มันต้องมีความแบบ กรอบกรอบแล้วข้างในยังแบบ fluffy อยู่
อืม
เป็นฟรายที่ทอดดีอ่ะ
อืม
สีมันต้องไม่เข้มนะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สีมันต้องอ่อนๆนิดนึง
อืม timing ในการเอาออกจาก ช่อง freeze อะไรเงี้ยมีผลพวกเนี้ย
ฮะ
ส่วนใหญ่เขาทอดทั้
เอาเหรอ
น้ำมัน
งแข็งๆเลย
ทั้งแข็งแข็งอะไรเงี้ยใช่
อ
แล้วก็
ื
ไม่ใช่ว่า
น้ำมัน
ม
เอาออกจากช่อง freeze แล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยมาทอดอย่างเงี้ยมันจะแฉะแฉะ
อุณหภูมิน้ำมัน
ใช่
ด้วย
motion การทอดก็เกี่ยวนะ
เหรอ
เออไม่ใช่ว่าแบบใส่ไปแล้วก็แช่ไว้เฉยเราต้องแบบเขย่าอันนี้เคยทำเบอร์เกอร์คิงมาก่อน เออไปตอนไป
จริงปะเนี่ย
Work and Travel ไปทำเบอร์เกอร์คิงมาก่อน
เออว่ะใช่พี่บอมสงสัยคนดูไม่เคยรู้
เออ
ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้
เรื่องนี้เลย
เออ
แน่นอน
เล่าให้คนฟังดิ
ตอนไป Work and Travel สักประมาณ
20 ปีที่แล้ว
นั้นนานมากแล้วนานมากแล้ว
โอ้ยดู ดูเยอะจังเลย
ใช่ เออนั่นแหละไปทำเบอร์เกอร์คิงมา3
เออ
เดือน
ที่ไหนอ่ะ
ที่แอตแลนตา
อืม
ทอด
เหรอแล้วยังไงอ่ะ
เป็นฝ่ายต้องเขย่า
เหรอ
เออต้องเขย่าให้น้ำมันมัน
แต่ถ้าไม่เขย่า
ไอหม้อทอดสี่เหลี่ยมๆอะนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เขย่าแล้วมันแบบกรอบๆของเขา
ไม่ค่อย
แต่แปลกนะพี่บอมไม่ได้ชอบกินฟาสต์ฟู้ดขนาดนั้นนะแต่ว่าไปทำเบอร์เกอร์คิง
ไม่มือนะ โอ้โห โอ้โห
เออ
โอ้โห
มันก็ไม่มีอะไรให้เลือกเยอะหรอก
มีฟาสต์ฟู้ดยี่ห้อเดียวที่พี่บอมกิน
คือ
อีเบอร์เกอร์คิงนี่แหละ
<laughs> เบอร์เกอร์คิงเข้าได้นะ
<laughs> อืมนี่คือเขากินโคนมันได้ปะไม่น่าได้เนาะ
อันนี้อร่อยมากเลย ข้าวโพดทอด
ข้าวโพดทอด
ใส่ spicy เนี่ย โรยชีส
เออไม่ได้หรอแข็ง
เขาบอกให้กินคู่กับซอสสีเขียวๆนี่ด้วยใช่ปะ
เมื่อกี้เราถามว่าเราสามารถกัดไปเลยได้ปะ
กัดไอตัวซางข้าวโพดซางข้าวโพดเหรอ
ทั้งหมดไงเออนางกัดหมดเลยแล้วแต่แล้ว
ไอแกนข้าวโพดอย่า
ทีมงานบูบอกว่าไม่ได้ครับไม่ได้ครับไอเราก็แบบเหรอเราก็กัดลงไปเออมันแข็ง
ถึงแม้ว่าข้าวโพดเขาจะทอดทั้งอันน่ะก็ไม่ได้ต้องกินลงไป
เออเออเออแข็ง โอเค
feel เหมือนวันก่อนเขาเสิร์ฟมาแล้วมีเม็ดฟักทองอยู่ข้างล่าง แล้วก็กินเม็ดฟักทอง
อ๋อ
ไอ้ร้าน
วางตกแต่งจาน
อืม
มันทอดอร่อยมากเลยมันหลายๆแบบ
อยู่หน้าพี่บอมถูกต้องเลยอะ
จริงๆอ่ะร้านเขารู้ป่ะว่าเราอ่ะชอบกินหลายๆอย่างเขาเลยไม่ขายรวมกัน ถ้าเขาขายรวมกันเขาเจ๊งเลย
Platter for three
มันจะมีนะบางร้านที่แบบว่าอยากกินหลายๆอย่างใช่ไหมเดี๋ยวจัดมารวมอยู่ในหนึ่งจานเลย
อืมทีละนิดทีละหน่อย
ร้านนั้นน่ะเจ๊ง <laughs> เพราะ
จานเดียวจบ
ว่าบวกกำไร3ต่อไม่ได้
อืม
มัน3อย่างนี้ texture มันไม่เหมือนกันเลยนะ แบบ
อืม
อันนึง เฟรนช์ฟรายเนี่ยจะนุ่มสุด
อืม
fluffy สุด
อืม
tater tot เนี่ยจะกรอบสุดแบบมันมีแบบเหลี่ยมเยอะอะแต่ไอ้ curly fries จะอยู่ตรงกลาง
แล้วถ้าในบรรดามันทั้งหมดเลยนะ
เลือกไหน
ทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่
ทำไม
อืม
สามอย่างนี้นะ
ทำไม
บูมชอบมันอะไรที่สุด
หมายถึงรวมแบบมันบดอ๋อต้องมันทอด
ไอ้มันทอดไอ้มันทอดเอามันทอดไอ้มันทอด
คือต้องไฟตาราง
<laughs> วาฟเฟิลพายอะ
<laughs> บูมไฟตารางของบูมนี่ต้องไฟตาราง
ทำไมอะ
ไม่รู้ดิคือมันลงตัวระหว่างความกรอบกับรสชาติแล้วก็แบบ
fulfill หรือไงมัน fulfill
แต่ไอ้ tater tot ก็อร่อยว่ะ
แล้วบูมอ่ะไอ้แล้วนั่นอ่ะ
ชอบอันไหนเหรอ
อืม
แล้วแต่อารมณ์ได้ปะ
ไม่น่าไม่น่า แบบเบอร์หนึ่ง number one
เฮ้ยคุณเล่นง่ายนี่ คุณเล่นง่ายนี่
ชอบอันไหน
ไอ้เหรอ curly fries อ่ะ
อ่าไม่เลยบาย
เมื่อก่อนมันจะมีรสแบบปาปริก้านิดนึงอะ
อืมอืม
แล้วแต่สูตร
ที่ผมชอบ
ยำชอบเฟรนช์ฟรายเหรอ
ไม่ใช่ มันน่ายิ้มอ่ะสมัยนี้ไฟ
อ๋อ อื
<laughs> ที่รู้ความสุขมากเลยนะ
ม
คือเอาจริงๆรสชาติไม่ได้อร่อยมากนะแต่ว่าดูทุกครั้งที่ดูหน้ามันแบบ
อืม
มีความสุข
มีความสุขเราควรจะต้องหยุดนะเราควรจะต้องหยุดไม่งั้นเราจะไม่มีท้องใส่เบอร์เกอร์นะเราควรจะต้องหยุดเราควรจะต้องหยุด
บอกก็ข้าวสารสองชิ้นหนึ่ง
นิดเดียวเอง
จริงเหรอ
ขอทานแล้วปิโยอัน ร้านเขาชื่อ Beast and Butter Burger and
ดี
Beer เราก็ต้องมีเบียร์เดินไปหันไปดูป้ายนะเขาเขียนไว้เลย yes we have beer really good beer แล้วก็เมนูเบียร์ใหญ่สุดในร้าน
เป็นจอด้วย
เป็นจอ LED แท็บเถิบอะไรวางไว้อย่างจริงจัง
แต่เมื่อกี้
ก็
อ่ะ ต่อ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 
แค่มันคู่กับของทอดได้ดีอยู่ทีเดียว
ดีมากแล้วไหนไหน butter
ก็ขนมปังที่อยู่บนเบอร์
น่าจะมีทุกอย่างอ่ะในเนี้ย
อ่า
เกอร์เขาใส่เนยไง
อ
อื
ื
ม
ม แต่เรามองว่าในนี้มันมีหมด
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่คล้องจอง Beast Butter and Burger ไม่ได้ Beast and Butter Burger and Beer ได้
อืม
นี่โหย ของเด็ดของเราวันนี้มาแล้วครับทุกคนมา 3 ชิ้นพร้อมกันเลยนะ เอาอันแรกก่อน นี่คือ The Ultimate Cheeseburger เราบอกให้เขาหั่นสองมาแล้ว
ใช่แล้ว
แล้วพอปักอันนี้เข้าไปเหมือน Beast
เป็นบีทเออเป็นบีทด้วยใช่
Beast Beast ป่ะ เหมือนแบบ
เหมือนในโลโก้เลย
โลโก้ป่ะ เออ นะ
ที่เขาคงไม่ได้คิดอ่ะ
อันเนี้ยก็คือ Ultimate Cheeseburger 280 นะ มี patty เนื้อ แล้วก็ cheddar cheese pickle cucumber caramelized onion beef sauce แล้วก็ตัวที่เป็นตัวชูโรงของเขาคือ
ติดคันเบคอน
thick cut bacon sous vide 24 ชั่วโมง
โอ้โห
นี่
นุ่มชัวร์
นะ นุ่มชัวร์
เขาลืมเหรอตอนแรกอะ
นะ ต่อมา
เปล่า
เขาลืมทิ้งไว้เหรอ
อะไรอะ
เขาบอกว่า 24 ชั่วโมงต้องบอกลืมทิ้งไว้ ดูมันเนี่ย <laughs> อยากเขายังอยากกินอยู่ไหม
แล้วอยากโอเค
<laughs> เดี๋ยวเขาไล่ออกจากร้านนะ อันที่สองนี่ ชื่อว่า Hot Honey Fried Chicken เป็นเบอร์เกอร์ไก่ทอดบ้างนะ ซึ่ง
มีความไก่เกาหลีมากเลยอะ
ใช่ เขาบอกว่าอันนี้เป็น Spicy Nashville Fried Chicken Thigh นะก็คือเป็นสะโพกไก่ทอดสไตล์
อืม
Nashville ซอสเป็น Hot Honey Sauce แบบ House Made แตงกวาดอง แล้วก็กระหล่ำม่วงแบบ Pickle นะ
อืม
แล้วก็มี cos lettuce sriracha mayo น่ากินมาก และอันสุดท้าย Philly Cheese Steak นะก็เป็นเมนูคลาสสิก
ก็คือเนื้อชีส mayo แล้วก็หอม
ใช่แต่ว่าเนื้อจะไม่ได้เป็นเนื้อบดไง Philly cheesesteak จะเป็นเนื้อเหมือนเนื้อสไลด์
มันเนื้อเป็นแบบ กิวด้งอ่ะเหมือนเนื้อกิวด้ง
คล้ายๆอย่างนั้น แล้วก็ใส่เป็นชีสมา ขนมปังจะต้องเป็นแบบยาวๆ
บาแกต
แบบคล้ายๆอย่างเงี้ยคล้ายๆ feel French bread อ่ะเออขนมปังฝรั่งเศส ตัว Philly เนี่ยใช้ slice Australian grass fed chuck ก็คือส่วนสันคอ
อืม
double cheddar cheese charred onion pickle mustard mayo แล้วก็ฮาลาปิโย โห สุดยอด อันนี้น่ากินมาก พอเราเอาทั้งหมดมาวางเรียงกันอะเราจะเห็นว่าเขาเข้าใจความเป็นอเมริกันเบอร์เกอร์มากอะ
อืม
อันนี้คือแนวฟิลาเดลเฟีย อันนี้คือแนวแนชวิลล์
เออใช่
นะ แล้วชีสเบอร์เกอร์ก็คือชีสเบอร์เกอร์
ปกติ
นะบูมรู้สึกว่า มันเป็นเมนูที่ไม่เหมือนกันอะแบบ
อืม
character เอกลักษณ์มันต้องกินแบบนี้เหมือนกับเรารู้ว่าเราจะทำกะเพราเราต้องไม่ใส่
ใช่
แครอทอะ
อะไรอย่างนั้นเป็นต้น
อะไรอย่างนั้นอะโอเคถั่วฝักยาวผมตอนนี้ผม
<laughs> ยอมรับละ
ยอมรับแล้วว่ามันเป็นส่วนผสมของกะเพราได้ แต่แครอทยอมรับไม่ได้จริงๆกะเพราแครอท
หอมใหญ่อะ หอมใหญ่อะ
หอมใหญ่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ ชีสเบอร์เกอร์ก่อนไหมตอนแรกเราจะบอกให้เขาหั่นสี่มาจากในครัวเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันเขาไม่ยอมเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาไม่ถึงโต๊ะ
ไม่ยอมไม่ยอม
เขาบอกว่าจะมาเป็นดอกไม้ค่ะ
เออเดี๋ยวมันจะไม่ใช่เบอร์เกอร์แต่จริงๆการสั่งเบอร์เกอร์มาหลายๆชิ้นแล้วแบ่งกันอ่ะ มันก็ผิดจารีตนิดหน่อยแหละ
ใช่
ไม่ค่อยแนะนำ
มันต้อง
มันผิดจารีตนิดหน่อย
มันต้องมือกัดเยอะๆใช่
แต่ว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินหลายๆเมนูวันนี้ไง นี่ Ultimate Cheeseburger
อื ม
ดูดีสุด
เขาบอกมันมีวิธีการจับเบอร์เกอร์เลยนะแบบเอานิ้วอะไร
ๆทำไมอ่ะ
ดัน
เนี่ย
เอา
ไว้เลยนะ
เอาอะไรนะ
นิ้วก้อย
นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งเออ
อยู่ข้างล่าง แล้วก็ข้างบน
เละแล้ว
แล้วก็อ้าปากให้กว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อืม หืม โหดีอ่ะ
อื้อหือ อื้อหือ
ดีจัดเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ขนมปังมี crust กรอบ
อืม
เบคอนนุ่ม
อืม
เพราะว่าซูวีแล้วก็ลืมทิ้งไว้ ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะซูวีมาใช่ป่ะแล้วก็ ไอตัวหอมมันมีความเพิ่มความ
หวาน
หวานเข้าไป
อืม
แล้วก็เนื้อฉ่ำมาก
อืม
ฮาลาเปโยแตงกวาดองที่ใส่อยู่ข้างล่างอ่ะ
แตงกวาดองโคตรเข้าอ่ะ
เออมันเข้ามากเลยอ่ะ
อืม
เขาบอกเขาดองแตงกวาเอง
มีหน้าเหรอ
ดองฮาลาปิโยเอง
มันไม่เหมือนปกติ
อืม
มันอร่อย
เขารู้ว่าโปรไฟล์ที่มันจะเข้ากับ
อืม
ของเขามันเป็นไง
อร่อยมากเลยอ่ะ
texture ดีมาก อร่อยมาก mix รสชาติดีมากแล้วมัน powerful มากเลยรสชาติอ่ะมันแบบเต็มมากเลยนะ
อืม
เริ่ม
มันแบบ มีความสุขใช่ปะ
นั่นใช่
รู้ใส่เบคอนเข้า
นี่คือเวลาอร่อยอ่ะจะอยู่เงียบๆใช่ปะ
ใส่เบคอนเข้ามากเลยอ่ะ
อืม
นี่มีความอยากรู้มากเลยอะ
อืม
ว่าแตงกวาดองของเขาอะ
ลองไปต่อที่ไก่ทอดหน่อยดิ
แยกจานปะ
อืม
เพราะว่าแตงกวาดองอันนี้มีความหวานกว่าไอ้
หวานกว่าเมื่อกี้เหรอ
หวานกว่าไอ้
ไม่ตัวเดียวกัน
mac and cheese อะ เหรอ
อืม
มันน่าจะตัวเดียวกันนะ
เหรอ
อ๋อมันเป็นแตงกวามันไม่ใช่ฮาลาปิโย
เอาเหรอคนละแบบเหรอเออเออใช่ใช่ใช่น้ำพริกนี่หว่า
เออนี่คือแตงกวาอันนั้นคือพริก
อืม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 
อืม
อุ้ย
อันนี้ก็ดูดี
ดูดี
อันนี้ก็ดูดีมาก
อันนี้อร่อยชัวร์
เบอร์เกอร์ไก่ทอด
โอ้โ
อันนี้อร่อยชัวร์
ดูดี
ห
ให้หั่นอีกครึ่งหนึ่งดูดิกินไม่ไหว
อืม
ทำไมแซงอ่ะ
อย่าพึ่งดิ
เออแซงอ่ะ
สองคนยังถืออันเก่าอยู่เลย
เอาใหม่ <laughs> มันมีความไก่เกาหลีอ่ะ
เอาเหรอ
อืมมันอร่อยมันเข้ากันมากเลยพอมันเป็นไก่ทอดกับเบอร์เกอร์อะใส่ pickle กับ red cabbage ดองเข้ามากเลยมันเพิ่มความเปรี้ยวตัด
อืม
mayo ตัวไก่มันมีความแบบเผ็ดๆนิดนึง
อืม
เหมือน
ก็ไก่แบบสไปซี่อ่ะ
อะไรเดียเออประมาณนั้นเหมือนไก่ spicy อ่ะ
อืม
เออดีบูมกินอะไรไปก่อน
โหกินเบอร์เกอร์ไปครึ่งอันอิ่มเลย
นี่ขนาดแค่ครึ่งของครึ่ง
แต่ไม่ได้เราต้องทำหน้าที่ของเราให้สุด โหเฮ้ย ดูดีจริงๆว่ะ
อร่อยด้วยเผ็ดด้วย
ดูดีจริง
เผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดเลย
เผ็ดพี่บอมเหรอ
ๆอืม หนังไก่เขาชุบแป้ง
บ๊ายบาย เออใช่
เขาชุบแป้งทอดนิดนึง feel บอนชอนเลย
ใช่ บอกแล้วเหมือนไก่เกาหลี
นี่
เผ็ด
นะ spicy hot honey spicy chicken
ไก่เขาหนาดีนะคือข้อดีของ
เขาเอาสะโพกทั้งชิ้นเลยไง
นั่นเนี่ยคนจะบอกว่าข้อดี ของชิ้นนี้ก็คือไม่เอาอกไก่มาค่ะ
โอ้โห
จริง เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอ
มันเผ็ดแบบเครื่องเทศร้อนๆอ่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
จริงเหรอ
เออกินไปก่อน แต่แนะนำเลยนะไม่เบียร์ก็โค้ก
อ่ะ
มิลเชคนั่นไปสั่งเบียร์เบียร์ครับโอ้โหเต็มเลย
กำลังดูอยู่
เจ้าของก็เลยมาบอกว่า มิลเชคที่นี่อร่อยนะครับ
อืม
อร่อยจริงๆนะครับ
ก็เลยบอกไปว่า ได้ค่ะ
สตรอเบอรี่ที่หนึ่งค่ะ
อร่อยจริงเลย
แล้วอร่อยจริงไหม
จริงมันเป็นแบบข้นๆอ่ะไม่ใช่ดูดแบบดูดปืดดูดปืดอ่ะเข้าใจใช่ปะ
เหมือนไอติมปั่น
เออเหมือนกินปั่นแต่เราว่ามันเหมือนมีช็อกโกแลตหรือเปล่าไม่รู้ช่างเถอะ
มันตัวปิดเกมมันคือแก้ว double wall ด้วย
อืม
แบบ มันทำให้มันไม่ละลายอ่ะ
โอ้เผ็ด
เผ็ดเหรอ
เผ็ด
โอ้โห Philly นี่คือ ใหญ่มากอ่ะชิ้นนี้แพงกว่าคนอื่นด้วย370
Special menu อ่ะ
special คืออันนี้มันดีตรงที่มันเป็นเนื้อสไลด์แล้วก็มีแบบชีสมาโปะ
อืม อร่อยทุกเมนูเลยอ่ะ
อืม โอ้อร่อยโอ้คนละ feel เลยเนาะ
เนื้อมันไม่เหมือนเลยอ่ะ
อันเนี้ยกลิ่นชีสมันชัดเพราะมันเป็น double cheese
ใช่โหแต่กลิ่นเนื้อหอม วากิวอ่ะ ไม่ใช่ Australian grass-fed
Australian grass-fed พอมันเป็นเนื้อที่มันไม่ใช่เนื้อบดอะ feel มันไม่เหมือนกันนะอันนี้มันเหมือนแซนด์วิชเนื้อ
เออ feel ไม่เหมือนใช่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 เหมือนแซนด์วิช
เหมือนแซนด์วิชเนื้อ
อร่อยอ่ะ
เออ
ขนมปังมันดีมากเลย
อืม ขนมปังมันเป็นขนมปังที่เปลือกมันแข็งหน่อยแต่ว่าตัวเนื้อข้างในอ่ะมันซับน้ำเยอะมากมันเลยดูดน้ำเนื้อเข้าไป
ถ้าไม่งั้นเละเรา
อืม
อืมอืม อืม
เอามือดึง ยังทัน
นี่ไง ซ่อมมีด
เพิ่มอะไรเป็นด้วยได้ถ้าชอบ
ดีนะ ดีอร่อยเลย คือเมนูเนี้ย Philly cheesesteak อ่ะมันจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้ชอบเนื้อบดอยากได้เนื้อเป็นชิ้นๆเป็นเนื้อสไลด์แล้วก็อยากได้รสของชีส
เนื้อเป็นชิ้น ใช่
เยอะหน่อยเพราะมันแบบ
ตอนแรกคิดว่ามันจะเลี่ยนนะมันไม่เลี่ยนพอเจอฮาลาเปโญกับ pickle เข้าไปอะ
เราชอบ pickle เขามากเลยอะ
เออ
ดีเนาะ
มันไม่เปรี้ยวแล้วมากอ่ะแล้วมันก็มีความหวานนิดๆอ่ะมันไม่เปรี้ยวปี๊ดอ่ะ
มันไม่เปรี้ยวเลอะเทอะอ่ะ แล้วมันก็ไม่เหม็นเขียวด้วย
ใช่ อืม
ดีนะ
ดี
นี่คือวันนี้เมนูเราหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วโอ้เร็วมาก
พอแล้ว quick lunch ไง
Quick Meal Quick Lunch
เออ
ใช้เวลาถ่ายไม่ถึงชั่วโมงสุดยอด
ใช่
quick นี่แปลว่าอาหารมันเร็วหรือ
เบา
quick ที่เรากินเร็ว
เรากินเร็ว
อ๋อโอเค
ๆไปกินไว้
<laughs> ไม่แปลว่า
เฮ้ยแต่บูมชอบที่
แบบ
เราได้กินหลายรสอ่ะ ถ้ามาคนเดียวนี่บูมทำไม่ได้นะ
ก็ไม่ได้ไงก็ได้แค่อันเดียวก็เหมือนบูมไปถ่ายราเมงอะแล้วบูมก็กินกันไปสามชามเนี่ย เป็นไงเจ้า
บูมจะตาย
จะตาย
วันนั้นไปถ่ายเมนโชโตเกียวอ่ะกินไป2 ชามกว่า เกือบตาย แล้วมันแบบเส้นบวกน้ำเส้นบวกน้ำเส้นบวกน้ำอ่ะมาอย่างเงี้ยแล้วกินหลายๆรสด้วยแล้วก็แบ่งกันคนละ2
ใช่มันเยอะไง
เมนู3 เมนู
ใช่ ต้องอย่างนี้แหละกำลังดี
จริงๆมา4 คนได้เลยนะแล้วก็
กินกินคนละ หนึ่งในสี่
Quarter
สี่รส
วันนี้ชอบอะไรมากสุด วันนี้จัดชุดน้ำเฟรนช์ฟรายเบอร์เกอร์
ใช่ ใช่ใช่
ดีอ่ะ
อ่ะดี เริ่มก่อน
พี่ออมก่อน
Ultimate Cheeseburger
คู่กับ
คู่กับ French fries ใส่ทรัฟเฟิล
โอเค
แล้วก็น้ำโค้ก
น้ำอารมณ์น้ำอารมณ์
น้ำมันลมน้ำมันลมที่ชอบน้ำมันลมที่ชอบ
น้ำอารมณ์ โอเค
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกันเลย
จริงไหม
เหมือน ไฟที่นี่ทอดดีนะ ดีมากหมด
แต่วันนี้พอบูมกินคือเมื่อกี้หลังกล้องเราก็กินไปเรื่อยๆ เฟรนช์ฟรายบูมว่า tater tot แซงนิดนึง
แซง
แซงนิดนึง
อืม
มันแบบช่วงนี้ชอบกินนุ่มๆมั้ง
ไม่เอาสลัดเหรอ
แต่บูราต้าสลัดอร่อยแต่ว่าบูมว่าบูมอยากให้ มันมีลูกเล่นกว่านั้นนิดนึงเอาสลัดเอาออกไปก่อนเราไม่ได้รีวิวไง
ไม่เราเป็น
อ่า
combo ไง
สลัดเราไม่ได้พูดถึงไงเมื่อกี้เราไม่ได้พูดถึงเรากินนอกกล้อง
เข้าใจแต่ combo มันแบบ combo มันแบบไม่ใช่สองสามมันห้าก็ได้
5ก็ได้เหรอ
<laughs> ก็ combo ไง
งั้นก็
เออ
Ultimate Cheeseburger Tater Tot สลัดจานหนึ่งเครื่องดื่มให้เบียร์ วันนี้เบียร์อร่อยเบียร์เขาดีจริงๆเขามีร้านเบียร์แยกต่างหากด้วย
อืม อืม
เนอะอยู่ถัดไป2ล็อกแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้พูดถึงร้านเบียร์ใช่ไหมแล้วก็ เบอร์เกอร์เหรอ คือจริงๆบูมก็ชอบไอ้เบอร์เกอร์ไก่ทอดนี่นะ คือบูมรู้สึกว่าหลายๆคนน่ะที่แบบไม่ได้กิน เนื้อ
อืม
อาจจะรู้สึกว่าอุ้ยเราไม่ได้นึกถึงร้านเบอร์เกอร์เลยอ่ะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณเจอไอ้ไก่ทอดเนี่ยอู้รับรองว่าคุณจะต้องชอบอ่ะ
เออเบอร์เกอร์ไก่ทอดเนี่ย ใช่ใช่ใช่
มันโอเคมากเลยแต่ว่า
เหมาะคนชอบสายกรอบสาย
ใช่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 
เผ็ดนิดนึงนะ เผ็ดนิดนึง
มีหลายตัวมีแบบไม่เผ็ดก็มี
แล้วก็เบอร์เกอร์เขาจริงๆมันมีอีกหลายเมนูมากๆเลยอ่ะแบบลองมาดูก่อนอ่ะ
อืม เมนูเขาเนี่ยเท่าเนี้ยเมนูเขา
แนะนำ
เบอร์เกอร์มีมา12
ตับหนึ่งสอง
16 ประมาณเนี้ย
สามหน้า
เยอะมากอ่ะ อันนึงที่เราอยากกินชื่อ ABC Avocado Bacon Cheese แล้วอีกอันนึงคือเมื่อกี้อะไรนะ
Double double ดิ มาร้านเบอร์เกอร์ต้อง
สองท่านเหรอ
double double
เราลืมข้าวโพดไปได้ไง
โอ้ยเขาพูดก็ดีโอ้ยแต่ว่าของกินเล่นมันสั่งได้
แต่ว่า ของที่เล่นมันสั่งอะไรก็ได้นะ
เออมันสั่งสั่งเลยมีอยู่หน้าเดียวร้านตั้งอยู่ที่
ร้านตั้งอยู่ที่ทองหล่อซอย10 เอกมัยซอย5คือซอยเดียวกัน
ใช่แล้ว อืม
นะ
ถ้าที่จอดที่ร้านเต็มก็ไปจอดที่
ดองก
ดองกี้
ี
ดองกี้
เราเดินมา แล้วก็จ่ายค่าจอดดองกี้เอาเอง
ใช่ก็ไปช้อปปิ้งเอา
ฝากไว้เท่านี้ครับ Beast and Butter Burger and Beer อร่อยมากทุกคน สายเบอร์เกอร์ควรจะต้องมา บ๊ายบาย
บาย